โยมสาธุชน เนื่องใน โอกาส ที่จะสิ้นปีเก่าขึ้นสู่ปีใหม่ 2567 ในปีนี้ ในนามคณะสงฆ์ จังหวัดนครราชสีมา ในฐานะเราเป็นชาวพุทธ นับถือพระพุทธศาสนา ควรที่จะนำเอาหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต แต่ที่สำคัญที่สุด ก็คือการกระทำของเรา การกระทำที่เกิดขึ้นจากชีวิตจิตใจของเราเนี่ย สามทาง ทางกายเรียกว่ากายกรรม ทางคำพูดเรียกว่าวจีกรรม ทางความคิดเรียกว่ามโนกรรม ตามหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาไม่ว่าปีเก่าปีใหม่มันขึ้นอยู่ที่การกระทำ เป็นเรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา สอนในเรื่องของความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในการเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะขอฝากว่า ปีเก่าที่กำลังจะผ่านไป ไม่กี่วันนี้ เราควรจะนำมาทบทวนว่า ในรอบปีที่ผ่านมา 365 วัน เรามางบดุลชีวิต คำว่างบดุลชีวิตคืองบดุลการกระทำของเราในรอบปี ว่าทำในสิ่งที่ถูก ต้องสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลมาก หรือว่าทำในส่วนที่เกิดความผิดพลาดเสียหายความชั่วบาปกรรมมาก คนที่จะรู้ดีที่สุดคือใจเรา เพราะใจเราเป็นคนสั่งให้กระทำสั่งให้กายกระทำสั่งให้วาจาพูด บางสิ่งบางอย่างเราทำลงไปคิดไปคนอื่นไม่สามารถที่จะรู้กับเราได้ ถ้าเรามานึกมาคิดมารวบรวมมาชั่งน้ำหนักดูแล้วนี่เรียกว่างบดุลชีวิต ถ้าเรานึกถึงคุณงามความดีสิ่งถูกต้องที่เรากระทำไปเป็นส่วนมาก ความผิดพลาดเสียหายเป็นส่วนน้อย ก็ถือว่าชีวิตของเราในรอบปีที่ผ่านมา ได้กำไร แต่ถ้าคนใดก็ตามถ้าเรานึกสรุป งบดุลชีวิตในรอบปีแล้วนี่ มีแต่ความผิดพลาดเสียหายความชั่วความไม่ถูกต้องความทุกข์เกิดขึ้น อันแสดงว่าชีวิตในรอบปีที่ผ่านมาขาดทุน แต่ก็ไม่เป็นไรในเมื่อปีใหม่จะเข้ามา เราก็ตั้งใจใหม่ ตั้งใจใหม่คือไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ตั้งใจในการที่จะทำคุณงามความดี ตั้งใจในการที่จะพยายาม ไม่ทำผิดไม่ทำบาปทำกรรมทำชั่ว ไม่ทำผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง ถ้าทำได้อย่างนี้ตามหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนานี่ ท่านไม่ให้ประมาทในสามหลัก ไม่ประมาทในการที่จะสำรวมระวังไม่ให้ความผิดพลาดบาปกรรมเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ไม่ประมาทในการที่จะ ตั้งใจอยู่ในคุณงามความดีสิ่งที่ถูกต้องให้มากที่สุด ไม่ประมาทที่สามก็คือ ไม่ประมาทในการที่จะรักษาจิตใจของเรา ให้ตั้งมั่น อยู่ในคุณงามความดีอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในระเบียบวินัย อยู่ในหน้าที่การงานให้ดีที่สุด นั่นคือหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาเพราะฉะนั้น จึงอยากจะขอฝาก ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ไม่ว่าปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่ก็มาก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกระทำของเรา ทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในการที่จะทำคุณงามความดีทุกวันทุกเวลาเนี่ย อนาคต ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดี โดยเฉพาะพวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในปีเก่าคือปีที่แล้วก็ดี หรือว่าความตั้งใจที่จะทำคุณงามความดีใหม่ใน ปีใหม่ที่จะมาถึงก็ดีถือว่าเป็นจิตเป็นบุญเป็นกุศล เรียกว่ากุศลจิต ด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีกุศลจิตเหล่านั้นจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นตบะเป็นพลวะเป็นกำลัง น้อมนำมาซึ่งความสุขกายขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพจิตดีมีความสุขกายมีความสบายใจ ในการดำเนินชีวิตด้วยความสะดวกสบายมีความสุขโดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ